วันนี้นะคะมาดามได้มาตรวจฮวงจุ้ยนะคะ ให้กับลูกศิษย์ที่ทำธุรกิจขายข้าวมันไก่เบตงที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ลูกศิษย์ได้เชิญมาดามนะคะ มาตรวจที่ดินแล้วก็วาดแปลนบ้านนะคะ สิ่งแรกเลยที่มาดามให้ความสำคัญก็คือการตรวจที่ดินนะคะ รวมถึงนะคะการจัดผังบ้านว่าอยู่ในตำแหน่งไหนของที่ดินที่ดีที่สุด รวมถึงทิศที่ดีที่สุดนะคะ ที่เราควรจะหันบ้านควรจะอยู่ในตำแหน่งไหนนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาทำการเลือกแบบแปลนบ้านกันนะคะ ซึ่งแบบแปลนเนี่ยมาดามมีเป็นร้อยแบบเลยนะคะ ลูกศิษย์สามารถเลือกได้นะคะ และหลังจากที่ลูกศิษย์เลือกแบบแปลนบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดามก็จะทำการปริ้นแบบแปลนออกมาหน้างานลักษณะแบบนี้เลยนะคะปริ้นออกมาแบบนี้เลย หลังจากที่เราปริ้นออกมาแล้วมาดามก็จะมาอธิบายนะคะ วิธีการจัดฮวงจุ้ยให้ถูกต้องในทุกๆจุดอย่างละเอียด แล้วก็ปรับแบบแปลนเนี่ยให้ตอบโจทย์การใช้งานของลูกศิษย์แต่ละคนด้วยนะคะ หลังจากนั้นมาดามก็จะมีการอัดคลิปวิดีโอนะคะ ให้กับลูกศิษย์นะคะ ให้ลูกศิษย์ไปย้อนดูภายหลังได้ แล้วก็ส่งต่อวิดีโอนี้ให้กับสถาปนิกได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากได้ฮวงจุ้ยที่ดีนะคะ อยากได้บ้านที่ถูกฮวงจุ้ย 100% นะคะ ตอบโจทย์นะส่งเสริมทุกคนในครอบครัว แนะนำว่าควรจัดฮวงจุ้ยตั้งแต่ก่อนสร้างบ้านนะคะ เพื่อลดค่าใช้จ่ายในการแก้นะคะ และให้ทำให้เราได้ฮวงจุ้ย 100% อย่างแท้จริงค่ะ